ห้าสี่สามสอง
เมื่อกี้เห็นภาพไหมคะว่าเราทำอะไร เห็นภาพไหมคะว่าทีมงานของเราทำอะไร แน่นอนค่ะ เป็นกระบวนการหนึ่งในการประกอบเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ชุดนี้เนี่ยจุดเด่นจริงๆมันอยู่ที่การดีไซน์ พอลูกค้าอยากได้เคาน์เตอร์ที่ยาวมาก ทีนี้พอยาวมากเราจะทำยังไงให้เราบังรอยต่อ นั่นก็คือการออกแบบนั่นเองแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็คือฉากระทึกขวัญ เราก็เดินเข้ามาด้วยชายฉกรรจ์สองคน พร้อมกับการพรางรอยต่อ และวันนี้เคาน์เตอร์ที่คุณจะได้รู้จักก็คือเคาน์เตอร์ชุดนี้นั่นเองค่ะ ฉกรรจ์ของแท้นะมาพร้อมแบบมีคัตเตอร์อะปุ๊บ อ่า ตอนนี้อยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วนะคะ เคาน์เตอร์ยาวไหมคะคุณผู้ชม ยาวจนยิ้มสามารถที่แบบเดินจากมุมนี้ ทั้งหมดนะคะ อยากบอกคุณผู้ชมว่าหน้างานของคุณ คลินิกของคุณ โรงพยาบาลของคุณจะยาวแค่ไหนก็ได้ แต่เราจะดีไซน์เคาน์เตอร์แบบไหนล่ะ ให้ความยาวไม่เป็นอุปสรรคในเรื่องความสวยงาม เวลาที่คุณผู้ชมมาค่ะ สั่งเคาน์เตอร์ตัวยาวๆ สิ่งที่คุณกังวล หลายๆ คนชอบกังวลในเรื่องของรอยต่อ หลายครั้งลูกค้าบอกยิ้มว่า เอ๊ะ เคาน์เตอร์เนี่ยมันยาวมากจริงๆ จำเป็นต้องเอามาต่อกัน ต้องมีเคาน์เตอร์ชิ้นที่หนึ่ง สอง สาม เราจะทำอย่างไรให้ตรงรอยต่อเนี่ยมันรู้สึกรบกวนสายตาน้อยที่สุด วันนี้ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันคือตัวเคาน์เตอร์สองตัววางต่อกัน และเราต่อยอดด้วยสิ่งนี้ ต่อยอดด้วยสิ่งนี้นะคะ มาวางทับวางบางรอยต่อลงไป และที่สำคัญนะคะ มันก็ดูยก step ขึ้นมาด้วย เคาน์เตอร์ดูมีมิติมากขึ้นด้วย เห็นไหมคะว่าดีไซน์ที่เราเขาเรียกว่าออกแบบมาเพื่อบดบังรอยต่อ สุดท้ายแล้วมันคือมิติ แต่จริงๆแล้วพอย้อนกลับมาดูด้านในค่ะ มันเป็นฟังก์ชันด้วย เวลาที่เราใช้งานเห็นปะมันก็แบบเป็นพื้นที่ที่ได้เก็บของตามที่คุณผู้ชมได้เห็น และถ้าคุณทำงานจริงๆ คุณจะรู้ได้เลยค่ะ ว่าเวลาที่เป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าคลินิกหรือโรงพยาบาล เราจะมีอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย เอกสารต่างๆ บริเวณนี้เรียกได้ว่าเป็นทั้งชีวิตของช่วงเวลาทำงาน ก็ให้มันเป็นพื้นที่ที่คุณจะจัดสรรแล้วก็เก็บสิ่งต่างๆ ที่คุณจำเป็นต้องใช้ในเวลางานได้ ถ้าคุณมองเห็นตามที่ยิ้มมองเห็นคุณจะเห็นว่ามีลิ้นชักเยอะมาก ที่สำคัญนะคะ ช่วงบริเวณใต้บาร์คุณจะเห็นว่ามีช่องแบ่งช่องบนช่องล่าง ตรงนี้เกิดประโยชน์มากๆเลย เห็นไหมคะว่าดีไซน์ที่บางครั้งเราออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาบางอย่าง มันกลับเกิดประโยชน์บางอย่างเพิ่มพูนขึ้นมาด้วย และนี่ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกได้ว่าการออกแบบจาก Master Designer ของทีมงานเรานั่นเองค่ะ นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานค่ะ เวลาที่คุณสั่งเคาน์เตอร์ แล้วผ่านการดูแล ผ่านการให้คำแนะนำจากสิ่งที่เรียกว่า Master Designer มันจะช่วยให้คุณนะคะได้เคาน์เตอร์ที่ไปวางอยู่หน้าคลินิก หรือว่าโรงพยาบาลของคุณนะรู้สึก perfect มากขึ้น เป๊ะมากขึ้นนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังมองแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการจะใช้เคาน์เตอร์ยาวขนาดนี้ สิ่งที่ยิ้มจะแนะนำคุณผู้ชมมากไปกว่าเรื่องการบดบังรอยต่อมันคืออะไร ยิ้มอยากบอกง่ายๆค่ะว่าเวลาที่เราจะมองหาเคาน์เตอร์ เพื่อไปวางที่หน้าคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลของคุณบางครั้งในเรื่องของมิติความสวยงาม ฟังก์ชันฮวงจุ้ยเป็นส่วนสำคัญ เมื่อวานนี้เองเลยค่ะ มีลูกค้าโทรหายิ้มแล้วก็บอกว่าอยากได้เคาน์เตอร์ แต่ไม่มีความรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ย คุณยิ้มพอแนะนำได้ไหม ยิ้มบอกเลยว่ายิ้มไม่ใช่หมอนะคะ ไม่ใช่ซินแส แต่สิ่งที่ยิ้มจะแนะนำได้นะคะ นั่นก็คือความพอดีนั่นเอง จริงๆแล้วเวลาที่เราจะเปิดธุรกิจใดๆก็ตามค่ะ ในส่วนนี้เป็นส่วนต้อนรับลูกค้า ธุรกิจของเราอยู่ได้เพราะลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าเดินเข้ามาติดต่อ แล้วมุมนี้เป็นมุมที่ลูกค้ารู้สึก พอใจ สบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าไว้วางใจที่จะฝากไม่ว่าจะเป็นบริการหรือจะมาซื้อสินค้าเรา แค่นั้นเองค่ะสำหรับยิ้มนะมุมนั้นน่ะคือมุมเคาน์เตอร์ที่ดี แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ เช่นความสะดวกสบายในการทำงาน นั่นก็คือเรื่องของฟังก์ชัน ก็เป็นหน้าที่ของ Master Designer อีกนั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากได้เคาน์เตอร์ยาวขนาดไหน สั้นขนาดไหนก็แล้วแต่มันมีองค์ประกอบเยอะแยะเลย เท่าที่ได้ฟังมาทั้งเรื่องความยาว เรื่องดีไซน์ ฮวงจุ้ย ฟังก์ชันการทำงาน ทั้งหมดทั้งมวลที่ยิ้มเล่าให้ฟังค่ะ จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราคุยกันนั่นเอง เราจะเริ่มคุยกันได้อย่างไร เพื่อให้เราค่อยๆไปทีละขั้นตอน ทีละ step และทีละส่วนสำคัญ นั่นก็คือการเริ่มทักมาหายิ้มตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ช่องทางด้านล่างทั้งหมด ยิ้มดูแลคุณผู้ชมด้วยตัวเอง และมีทีมงาน มี Master Designer ที่สำคัญนะคะ เราบริการคุณด้วยประสบการณ์และด้วยความเต็มใจ อยากให้คุณทักทายเข้ามา แล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ หากเคาน์เตอร์เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ชมนะคะ รู้สึกถูกใจนะคะ สามารถแคปรูปภาพ แล้วก็ทักมาสอบถามทางช่องทาง ไลน์ แอด Facebook หรือว่าโทรหาได้เลยนะคะ ยิ้มแล้วก็ทีมงานเตรียมให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านค่ะ และถ้าเกิดว่าถูกใจการรีวิวดีๆแบบนี้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ